สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะพาทุกท่านนะคะมาชมแหล่งน้ำนะคะ ของสวนสุขนะคะว่าได้แหล่งน้ำมาจากไหนนะคะ ในการปลูกพืชผักนะคะ ที่ไม่ใช่ฤดูฝนค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมนะคะ นี่คือคลองนะคะ เป็นคลองนะคะ สาธารณประโยชน์ค่ะ ที่ปล่อยมานะคะจากเขื่อนห้วยหลวงค่ะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ น้ำใสมากๆเลยค่ะ น้ำนะคะมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการปลูกพืชผักนะคะ แล้วก็ใช้ในการอุปโภคบริโภคนะคะ ใช้ประกอบอาหารนะคะ ทำความสะอาดต่างๆค่ะ ซึ่งถ้าขาดน้ำนะคะ ก็คือมนุษย์โลกเรานะคะ ไม่สามารถที่จะดำรงชีพอยู่ได้เลยค่ะ นี่นะคะ พอนะคะ ชลประทานนะคะ ปล่อยน้ำมานะคะ เราก็จะมีบ่อน้ำนะคะ เพื่อใช้ในการเก็บกักน้ำไว้ใช้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชผักนะคะ ทำข้าวค่ะ ข้าวนาปังนะคะ อุปกรณ์ที่จะช่วยให้เรานะคะ ใช้น้ำได้ง่ายยิ่งขึ้นก็คือนะคะ ใช้ไดโว่ค่ะ ไดโว่ตัวเล็กๆนะคะ แต่พลังนะคะ การใช้งานการดูดน้ำปั๊มน้ำนะคะ ทรงพลังมากๆเลยค่ะ ทำให้การปลูกพืชผักของเรานะคะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ไฟที่เราใช้นะคะ ก็จะใช้ไฟเกษตรค่ะ จุ่มไดโว่นะคะ ลงไปในน้ำนะคะ เสียบปลั๊กนะคะ ก็สามารถนะคะ ลดน้ำได้ทั่วทั้งสวนเลยค่ะ นอกจากจะใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ จากน้ำคลองแล้วนะคะ เราก็นะคะมีน้ำบาดาลนะคะ ในการลดน้ำค่ะ เพราะว่านะคะน้ำคลองนะคะ ไม่ได้ปล่อยมาตลอดทั้งปีค่ะ ช่วงฤดูที่ขาดแคลนน้ำนะคะ ฤดูที่แห้งแล้งมากๆนะคะ ก็จะมีการกักเก็บน้ำนะคะ ไว้ใช้ในการดื่มแล้วก็บริโภคค่ะ นี่นะคะ เราก็ลดน้ำนะคะ ลดพืชผักนะคะ รดน้ำนะคะทุกวันตอนเช้านะคะ หรือว่า รดนะคะวันที่หน้าดินแห้งค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ การปลูกถั่วฝักยาวนะคะ ปลูกไม่ยากค่ะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ เพื่อป้องกันศัตรูพืชของถั่วนะคะ เช่นเพลี้ยอ่อนมดนะคะ จะไม่ชอบน้ำนะคะ รดน้ำเยอะๆนะคะ มดเพลี้ยอ่อนก็จะไม่มารบกวนค่ะ มะม่วงนะคะ ติดดอกออกผลเยอะมากๆเลยค่ะปีนี้นะคะ มะเขือเทศก็กำลังติดผลค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดี